ไม่สดใสเลยนี่นายอ่ะ ใช่ใช่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงธัญญานุชแซ่จ๋าว ชื่อเล่นชื่อกิฟต์ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงสุพรรษาแซ่จ๋าว ชื่อเล่นชื่อขวัญข้าว สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงนิชนันแซ่จ๋าว ชื่อเล่นชื่อเหมยเจียว สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจ ชื่อเล่นชื่อวิภารัตน์ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงวนิดาวงใหญ่ ชื่อเล่นชื่อพึ่ง สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงนิตยาแซ่เติน ชื่อเล่นชื่อเหมยร่วง สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงชุติการอภิพูลทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อโบลิ่ง สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงจิดาพรแซ่ย่าง ชื่อเล่นชื่อจิดาพร สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงลำธารประสมนาม ชื่อเล่นชื่อฟ้า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงรุ่วรินทร์ทรัพย์ทานทอง ชื่อเล่นชื่อยูริน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงพิมชยาแซ่ลิ่ว ชื่อเล่นชื่อแทนดี้ แฮมทาโร่เด็กผู้หญิง จะมาร้องเพลง
อาจจะโดนทิ้งไปแล้วก็ได้อะ
โลกสวยด้วยมือเรา The Grammy Gold Singers GMM Grammy Gold Official
คุณลุงครับ
พัชมิน่านักร้องเป็นตั๊กแตนชลดา ฟอร่านักร้องเป็นสิริพรอำไพพงษ์
จริงๆแล้ว
ฮาร์โมนีนักร้องเป็นหลิวอาจารยา โซลาร่านักร้องเป็นจักรจันทร์วันวิสา เปเปอร์นักร้องเป็นเอิ้นขวัญวรัญญา สปาร์เคิลนักร้องเป็นแพรวาพัชรี แซนดี้นักร้องเป็นข้าวทิพย์ธิดาดิน บาเรสนักร้องเป็นเอิญสุรติการ บิโจนักร้องเป็นดอกอ้อทุ่งทองแชมเปญนี้นักร้องเป็นราชนกศรีโลพันธ์ดามาดอนนักร้องเป็นพุ่มพวง ดวงจันทร์ แฮมทาโร่เด็กผู้หญิง แนะนำตัวละคร Love Live Sunshine กับ Love Live School Idol Project โดเรมอน ชินชัน เอริอายาเซะเสียงภาคชนะภาแซ่ย่าง มากิ นิชิกิโนะเสียงภาคธัญญารัตน์ชาชัยเจริญ นิโคยาซาวะเสียงภาครัติการโรจนะสายชน อุมิโซโนดะเสียงภาคธนพรแซ่เตินโฮโนกะโคสกะเสียงภาคทิติภาสุโลพันธ์โคโตริมินามิเสียงภาคสุทวารพรหมเทพ รินโฮชิโซราเสียงภาคเด็กชายทิติวุฒิแซ่จ๋าว คายโยชิน โคอิซึมิเสียงภาคหัตไทชโนะแซ่จ๋าว โนโซมิโทโจเสียงภาคพิมพ์ออนแซ่ย่าง ชินจางเสียงภาคเด็กชายจักรีโพธิศาสตร์โดเรมอนเสียงภาคเด็กชายยศภัคระเขื่อน ริโกะซากุระจิเสียงภาคนัชยาสะสม โยฮันเนะซูชิมะเสียงภาคพรธิราอภิพูลทรัพย์ รูบี้โคโรซาวะเสียงภาคช่อทิพย์คำหลวง ไดยะโคโรซาวะเสียงภาคสุชาวดีคามา จิกะทาคามิเสียงภาคณัฐาหาสติพันธ์ คานันมัตสึอุระเสียงภาคนัชยานันทนภัทรกุล โยวาตานาเบะเสียงภาคโซซาวา มาริโอฮาระเสียงภาคสิริวิมลสิริรัตน์ฮานามารุคุนิคิดะเสียงภาคสุภานีขานเรื่อง แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงจะมาร้องเพลงโลกสวยด้วยมือเรา The Grammy Gold Singers เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่15มิถุนายน แล้วยังไงเหรอ เฮ้ยจริงๆเลยนะ ก็วันนี้นะเป็นวันเกิดของใจแอน เวียนมาครบอีกปีแล้วเหรอเนี่ย
ธรรมชาติสร้างคน มีมือมาสองมือ ให้มากับคนเราทุกทุกคน เอาไว้คอยประคองป้องกัน ไว้ดูแลให้โลกยังคนมีเราทุกคน ได้อยู่อาศัยรวมกันมา อยู่กันแสนล้านคน ลงมือคนละมือ ช่วยกัน ถ้าเรายังเห็นคุณค่า ในเมื่อเราเป็นคนทั้งที ช่วยกันทำให้ดีดีกว่ารวมใจเข้ามา มาคอยรักษาโลกเราไว้ ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกเราอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา อีกไม่ช้าไม่นาน เราเองคงต้องไป แต่มันก็ยังมีโลกใบเก่า ยังต้องมีอีกหมื่นล้านคน เข้ามาอยู่ที่นี่แทนเราคือเด็กของเรา เด็กๆที่เขาไม่เดียงสา ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้เลวร้ายอย่างไร อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน และทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน และทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา ขอบคุณทุกคนนะคะ อ๋อแฮมทาโร่เด็กผู้หญิงร้องเพลงโลกสวยด้วยมือเราเก่งจังเลยเป็นสิ่งแวดล้อมหนูรักสิ่งแวดล้อมนะคะ เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ฟังแล้วคิดถึงโรงเรียนบ้านปางท่ามากๆเลยเหมือนไทยสตีเดสเกตฟลูช็อตอย่าคิดร้ายต่อกันเป็นพอโลกจะสวยขึ้นมาทันที อยากให้จัดคอนเสิร์ตแบบนี้อีกค่ะโซลาร่าเป็นจักรจันทร์วาวิสาก็ยังคิดถึง เพื่อรำลึกเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกและวันสิ่งแวดล้อมไทยชอบเพลงนี้มากค่ะแสนนี้เป็นข้าวทิพย์ธิดาดิน บทเรียนโลกคือความผิดของคนส่วนมากตายเพราะลมปากคำดูถูกและคนชื่นชม แค่เราเคยผิดเป็น บทเรียนให้คนรุ่นต่อไป ธรรมชาติไม่ทำโทษไม่ลงโทษทำมนุษย์ไม่สร้างโรคและไม่สร้างมลพิษทางเสียงทางน้ำทางอากาศเพราะมากค่ะ หนูคิดถึงโรงเรียนบ้านปางท่าเหมือนไทยสตีเดสเกตฟลูช็อตคิดถึงสมัยเรียนประถมป.2 เลยโรงเรียนตอนเปิดตอนเที่ยง ที่โรงเรียนบ้านปางท่าเหมือนไทยสตีเดสเกตฟลูช็อต ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฉีดวัคซีนโควิด -19 เหมือนไทยสตีเดสเกตฟลูช็อต
แปลกจังนะ ดึกดื่นป่านนี้แล้วมีใครมาเรียกฉันแล้วเนี่ยฮะใครอะฮะ ไหนอะฮะอ๋อ
วุฒิวันเกิดวันที่ 20ก็วันเกิดวันที่ 27 นะคะ อ๋อนี่ธนทัศน์เป็นเด็กดื้อโดนตีไม่เข็ดท้าทายคือสอนหมูแดงแล้วตีไม่ดีตรงไหน อย่างที่หมูแดงเขาบอกคุณพ่อเขาก็พูดดีแต่หมูแดงเขาก็จำแต่จำเป็นบางครั้ง
เอาก็ของมันแพงอยู่แล้วนี่นะ
โอ้เอง
เอาแต่ใจอยากไปนะไม่อายอีกด้วยอ่ะ
โอ้จริงด้วยเป็นแบบนั้นก็รู้ตัวอยู่หรอกแต่มันก็เปลี่ยนไปไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมตัวฉันเนี่ย แต่ว่า
ไหวเลย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงวนิดาวงใหญ่ ชื่อเล่นชื่อพึ่งเหมือน Scary Movie Femi Fatality Bus Movie Keep Making Love อันนี้นะสุภาษาไง เปเปอร์ เพลง ครูกระดาษทราย ทรายเจริญปุระร้องฉบับ เอิ้นขวัญวรัญญาอ๋อเอิ้นขวัญวรัญญาเสียงภาคสุทธวันพรหมเทพเหมือน Scary Movie Femi Fatality ใหม่เจริญปุระเสียงภาคพนิตาแซ่ย่าง ฉันรับฟังได้แล้วค่ะ
ลูกสาวเราเข้าใจแล้วล่ะ
เปเปอร์จะร้องเพลง ครูกระดาษทรายใหม่เจริญปุระเป็นพนิตาแซ่ย่างไง ร้องฉบับเอิ้นขวัญวรัญญาอ๋อเอิ้นขวัญวรัญญาเป็นพิวงานเหมือน Scary Movie Femi Fatality ผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวโดนพ่อแม่จะตีเอาเปเปอร์เสียงภาคพึ่งเหมือน Boss Movie Keep Making Love จะร้องเพลงครูกระดาษทรายจะร้องแล้วนะ ตั้งแต่วันที่พวกเรานั้นรู้จักครูไม่มีวันไหนครูไม่บ่น แต่ละคำละคายบาดหู ทุกๆคนไม่มีใครอยากสนใจ ครู ผิดอะไรนิดเดียวครูเห็นเป็นเรื่องยาวบ่นจนใครก็ดึงไม่อยู่ พวกเราเองก็เลยรวมหัวตั้งชื่อครูเรียกว่าครูว่าครูกระดาษทราย แต่ครูข้ารู้ไหม ที่ครูเคยว่าเราดูเรา อยู่ทุกวัน ครูข้ารู้ไหมกระดาษทรายแผ่นนั้น นั่นเองขัดเกลาเราจนได้ดี อยากให้วันนี้ครูได้รู้และได้เห็นว่าครูทำให้เป็นอย่างนี้ จากวันวานแม้พวกเรานั้นไม่ค่อยดีแต่ว่ามีวันนี้เพราะครู
ก็แปลว่าเฮ้ยต้องแตกโป๊ะแน่ๆเลย ไปก็ต้องอดทนเองแล้วล่ะ จะปล่อยให้ทำมาให้คนด่าเราเหรอ
แต่ครูคะรู้ไหม ที่ครูคอยว่าเรา ดุเราอยู่ทุกวัน ครูคะรู้ไหม กระดาษทรายแผ่นนั้น นั่นเองขัดเกลาเราจนได้ดี อยากให้วันนี้ครูได้รู้ และได้เห็นว่าครูทำให้เป็นอย่างนี้ จากวันวานแม้พวกเรานั้นไม่ค่อยดี แต่เรามีวันนี้เพราะครู อยากจะบอกเรารักครู คุณครูกระดาษทราย ขอบคุณค่ะ อ๋อ เปปเปอร์ร้องเพลงครูกระดาษทรายเก่งจังเลย เปปเปอร์ร้องเพลงได้ออกเสียงชัดแจ๋วอยู่ดี โอ้โห เสียงใสเหมือนเอิ้นขวัญวรัญญา เสียงเหมือนกันเปียบเลย เหมือนบัสมูฟี่คีเมงกิ้งเลิฟ สุดยอดไปเลย เปปเปอร์ เปปเปอร์เป็นครูกระดาษทราย อ๋อ ครูกระดาษทรายเสียงพระเด็กหญิงสุภาษาชัยวงศ์นะคะ
ตอนวันเกิดใจแอนแสนน่ากลัวกลับมาอีกครั้ง
เปปเปอร์ ร้องเพลง ครูกระดาษทราย ใหม่เจริญปุระเป็นพานิตาแซ่ย่าง ร้องฉบับ
เฮ้ยฮะจาน
เอิ้นขวัญวรัญญาเสียงภาค สุภาวรรณพรหมเทพเหมือน Scary Movie Femi Fatality โรงเรียนบ้านบางท่าหนูห้องหนูร้องเพลงนี้ลาครูที่หมดอายุสอนแล้วค่ะ มีวันนี้ได้เพราะครู โรงเรียนบ้านบางท่ามคือไทยสตีเดสเกฟลูช็อตรักครูกระดาษทรายฟังแล้วเศร้านะร้องไห้ไม่หยุด อันนี้ถูกออกัสเวลลีนายันเฮอร์เบบี้เฟสอัพโหลดโดย MBC Drama
บอกว่าไม่เห็นด้วยที่เราจะจัดงานวันเกิดให้
พี่น้องคีโอลุงหนูเป็นอะไรไหม ผู้หญิงร้องไห้กันแล้วโดนหมอจับ แต่ผู้หญิงร้องไห้ไม่เก่งว่าทำไมหน้าตาเหมือนสุชดีเป็นคริสแกรี่ปออัพโล
ตอนนี้นะเอาแต่ใช้กำลังจุ้งจุ้งและตอนนี้มันเปลี่ยนไปได้ยังไงก็ไม่รู้นั่นน่ะสินะไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะฉันว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ
สวัสดีค่ะ
โอ้แย่แล้วแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ฉันชื่อเด็กหญิงสุพรรณษาแซ่จ๋าวชื่อเล่นชื่อขวัญข้าว ฟอร่า เพลงพระคุณที่ 3 MV ประกอบเพลงพระคุณที่ 3 เหมือนบัสมูฟี่คลิปเมงกิ้งเลิฟ
ใจ อยู่บนห้องแน่ ใจได้หน่อย อ๋อ
ร้องฉบับสิริพรอำไพพงษ์เสียงภาพพิมพ์ออแซ่ย่างเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
รูปงานวันเกิดของพี่ชายฉันน่ะอ๋อรูปงานวันเกิดเหรอปีที่แล้วนะไม่มีใครมาเลยปีก่อนหน้านั้นทุกคนก็พากันกลับไปกลางคันเหรอโอ้ยทุกปีหลังจากงานวันเกิดเสร็จก็จะนั่งเศร้าตลอดเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลย จริงๆแล้วอ่ะพรุ่งนี้ทุกคนก็กำลังคุยกันอยู่ ว่าจะจัดงานให้อะนะ จริงๆอะเหรอ เออแต่ว่านะ ขอร้องแล้วนะเธอเนี่ยไปช่วยจัดงานวันเกิดให้พี่ชายฉันหน่อยเถอะนะ ใจโก ใจโก ใจแอนพยายามอยู่หรือเปล่าอ๋อเอ้า
เออ เออ
ตาแดงเลย
มันน่าโมโห มันบ้าที่สุดในงานนี้มันโกรธจัดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยทำไมมีโต๊ะตรงนี้เนี่ย
ทำไมถึงจะถามได้แบบนี้เล่า
โอ้ยเจ็บจริงๆ
เป็นไงอ่ะฮะ
เตะโต๊ะ โอ้ยเตะโต๊ะเจ็บแล้วยังมีแมวมาร้องโอ้โหเอกโอ้ยไม่ไหวแล้วครับตอนนี้เส้นประสาทจะแตกแล้วเฮ้ย
โอ้งานนี้มันฉันสอนนะแล้วตกลงไป
ตกแล้ว
ใจแอนเป็นอะไรไหม
โอ้เดี๋ยวเราตกมันเป็นละ จะผลักฉันลงมาใช่ไหมฉันรู้แล้วโดเรมอนฉันผ่าน
โกรธจริงๆใช่ไหม
เออโกรธจริงๆเลยฉันโกรธ ฉันโกรธจริงๆ
ยอมแพ้แล้วเหรอไม่ต้อง
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร โนใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแพ้วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร โนใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไห ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กรอบกรานเรายกคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยยามาแพ้วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
หยุดนะหยุดนะอย่านะอย่านะอย่าไปอย่าไปอย่าไปปล่อยแล้วปล่อยแล้วนี่นี่นี่
ขอบคุณค่ะ อ๋อ ฟอร่าร้องเพลงพระคุณที่3เก่งจังเลย ฟอร่าด็อกร้องเพลง ได้ออกเสียงชัดเจนอยู่ดีเก่งกว่าสิริพรอำไพพงศ์ฟอร่าร้องเพลงพระคุณที่3ตอนพิธีไหว้ครูเหมือนบอสมูฟี่คีแมงกิ้งเลิฟ ร้องเพลงได้เพราะมาก ฟินมาก ฟอร่าเป็นสิริพรอำไพพงศ์ ครูอนุบาล ประถมวัยเหมือนไทยสตีเดสเกฟลูช็อต
หมดไปแล้วหนึ่ง
เด็กนักเรียนชายกับเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางถ้ำขอให้คุณครูทุกท่านประสบแต่ความสุขมีสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรที่แข็งแกร่งให้ศิษย์ได้พักพิงใจตลอดไปฟอร่าร้องเพลงพระคุณที่3ร้องฉบับสิริพรอำไพพงษ์เป็นพิมพ์ออแซ่ย่างขอบคุณคุณครูและอาจารย์สำหรับที่ผ่านมาขอบุญกุศลที่ทำมาขอให้ครูมีความสุขมากๆนะคะ
ลองตกลงไปในหลุมนี่ให้ดูหน่อยเด็ก อย่างใจแอนเหรอดิไม่โกรธ รับรองว่าเขาต้องโกรธแน่ยังไงฉันก็ไม่ยุ่งเด็ดขาดเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นถ้าตกลงไปแล้วก็โกรธแน่ เฮ้ยเกตตี้เกตตี้ทางนี้ทางนี้ ต้องอาละวาดแน่นอน <laughs> อะอะไรมาแล้ว ดูดู เออไอเด็กไอเด็ก อุ้ยไอ้ช่วย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงธัญญานุชแซ่จ๋าวชื่อเล่นชื่อกิฟต์ พัชมีนาเพลง
คือว่าผมคือ
คนเก่งคนดี สันสนีนาคพงศ์ร้องฉบับตั๊กแตนชลดาเสียงพระนัชยานันทนภัทรกุลเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ ปาเจ ราจาริยาโหนุติ คุนุตุตารานุสาสกา
เพลงไหว้ครู อัดไหม อัดวิดีโอ
แม่ชินจัง อันนี้จิดาภาแซ่ย่างไง ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพาน ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไปได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่นว่าอะไรนักหนา เด็กน้อย วันนั้นเจ้าจะเข้าใจ ชินจัง อันนี้ธนทัศน์แซ่จ๋าวจงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไปได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม
ใจแอนแพ้อย่างนั้นเหรอ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ พัชมีน่าร้องเพลงคนเก่งคนดีเก่งจังเลย
หยุดนะ
พัชมีน่าร้องเพลงได้ออกเสียงชัดเจนอยู่ดี เก่งกว่าตั๊กแตนชลดา
อะไรกันเนี่ย
สุดยอดไปเลยพัชมีน่า
นี่ท่านมาจับซะเดี๋ยวนี้
เสียงสวยมากพัชมีน่า
อะไรกันเนี่ยนี่
เฮ้ย นี่นะ
เอาอีกซี่เอาอีกซี่ พัชมิน่าร้องเพลงคนเก่งคนดีสองรอบนะ คนเก่งคนดี cover by
นั่นอย่างนั้นเหรอ
ตรงตา จิตดีเสียงภาคโดย เด็กหญิงสุพรรษาชัยวงศ์
เจอกันแล้วจ้าอี
กลับมาจากเป็นเด็กๆเยี่ยยาปัดเทหมดเบยที่บาบาอย่างนี้ขอซ้อมนิดนึงที่บาบาอย่างนี้ขอซ้อมมาลายสามชั้นนิดนึง
จะหนีอย่างนั้น
เชิดชูพระคุณครูลำจวนเสียงภาคเด็กหญิงลำธารประสมนาม
อะไรเฮ้ยเราโดนลาก
คุณครูเสียงภาคพลอยไพลินแซ่เต็ม เพลงพลาสติกพลาสติกเหมือนแอนแอชอฟฟิล์มให้ดีผ้าสีดำสีดำเป็นปัญญาวัฒน์ค่ะเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่รู้อะไรอ่ะรีบหนีตอนนี้ดีกว่า
โอ้โอ้โอ้เบาพอแล้วพอแล้วโอ้ เอ้ย บอกว่าพอแล้ว
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพาน ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร เจ้าใช้ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อย วันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม จะเป็นเหมือนสะพาน ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความ ดีงาม พัชมิน่าร้องเพลงคนเก่งคนดีสองรอบ อันนี้เป็นโฟแอนจี้ตอนเพราะเขาคือชายในฝัน รุ่นพี่เรียนเสียงภาคเด็กชายณัฐพงษ์แซ่จ๋าวไก่จ้าเสียงภาคเด็กหญิงจิรัชยานามประภาขอบคุณค่ะ